ยามประมาณสองบาทเนี่ยได้สำนี้โอ้ถือว่ามาในดีพี่น้องเลย
คันมันมือมันสิบ่ได้บ่เป็นกระโถ
อืม เอาเขาฉันปีกายสิขายไหลเป็นสิบล้านหัวขายปลา
เป็น ที่กายนี่ฮะเด้อ
อืม
ป่า
คิดกว่าอันนี้แหละ ขายป้ายเลย
มาเอ เออ
พี่ไก่เนี่ย
เออ สบายดีพอให้พี่น้องเนาะตอนนี้กำลังสิไปกินปลาที่จิบบ่าวเอเนาะที่หน้าบ่าวเอ
สบายดีพี่น้อง
ฝนตกเมื่อคืนนี่ปลาลงเนาะนี่เห็ด
ตำน้ำไม่สม
แจวน้ำมันสมไปเนาะเอ๊ะไปกับบ่าวเพิงนะครับบ่าวซีเนาะ
สบายดี เป็ดหล่อขนาดนอกว่ากรุงเทพเนาะ
เพิ่นสิเมื่อยเด้นี่โอ้เงาแล้วนะคอยคอยพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นสิเมื่อยนี่ มันสิบ่เงียบจิจิดีอยู่บ่แบบ
เมื่อต่างรักก่อนโอ้ย
เออมันตั้งรักก่อน
กลับมาใหม่ใช่ดีว่ะ
เออ เออ นี่นี่ปลดเกิบดิ
โอ้ปวดเกิบไปนี่เด้อ
ยาก ตำหนึ่งกับมาไม้เพื่อนหลังที่สองของพวกเขาได้เนาะ
อืมขาวหน้ามันต้องห่วงนะขาวหน้าขอยยังลาย
อยู่ในเทียงหน้าจะบ่อยากออกไปใส่
เขามาบ้านก็ตื่น
พี่พี่สิ
แหวนก็บ่ได้เยื่องประมาณ
โอ้ยตายแล้วนะ
โอ้ ว่ากรุงเทพดิ
ว่ากูดิ
ป้าเปลี่ยนเครื่องก็ดีเนาะ
ยังไกลอยู่บ่
บอนี่แหละบิดนี่กันแม่นนะ
พระเกือบบ่ดีเป็นยังวะ
ถือรู้
ยากแล้วนี่
ป้าก็ได้วิ่งไปเอาดอกเกิบขาดฮะ
เวียดนามแล้วต่อไป
โอ้ยมันเลิกเกินเลยนี่เว้ยมามาเลิกเถอะวะ
นั่นนะพวกกรุงเทพปุ่นยัน โอ้โอ้เพียงของเขาเอ้ยเพิ่ง
ฮะ
เพียงของเขากูได้
ว่า ที่มันคุยกันนะสิ
ฮะ
คุยกันนะ
เดี๋ยวมึงก็ให้มึงดึงต้นไม้นะไปให้มันดีดมาเลยจิ้วมาเลย
กูแมนไอซีเบิร์
โอ้โหโอ้ทำไมสมกูเกือบความท่วมลงไปเลยครับเนี่ย
ไหน
เกือบเว้ยเอ้ยซุปเปอร์ไซ
ดีด้วยน้ำขึ้นมาได้แต่ปกติมันถ่วมมาเลยแถวนี้
นี่ไหน
เออถ่วมเพียง
ปิดแอวเลยเนาะ
กลางตีนเพียงนะแอวไปแล้วเพียงข้อผมนะเนี่ยมันถ่วม
นี่ไหน
อืม
บัว
เออ
แต่พ่อเขาจะบ่เห็นหน้า
อืมเฉพาะว่าเจ็บมันถือ แบบน่ะมันพอดี
เนี่ยที่ข้าที่เขาอยู่คอยนี่มี
เอามามาสิถือทิปเขา
คอยนี่มีความรับผิดชอบสูงกว่าหมู่เลยนี่
มาสิถือทิปเขามา
ได้อยู่ไปแล้ว
ถือกลายบ่ถือกลายบ่
ฮะโอ้ยยังมีมือปืนมานำหลังอยู่
มือปืนมันก็บริถือที่เขาก็ถือแต่ปืนเลย
โอ้น้ำพอดีเลยเนาะพอดีเฉพาะล็อกว่ามันถือ เออผู้โอ้ค้างไว้แล้วแม่ได้เนาะ
เนี่ยโอ้ต้องเคยเหยียบน้ำ
บ่นี่
แม่นครับ
โอ้เสือนี่ชุ่มปลาหน่อยเนาะ
เอาเมื่อได้เธอหนึ่ง
เอาเมื่อว่าตัวหนึ่ง
โอ้ยเทต่อ
จนแม่มันนั่งนับอยู่
มึงบอกเอาหมอมาต้มบ่พอ
เอาย่อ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 เบิ้ง
ผมบอกว่าเอาหมอมาเรื่องมาต้มบ่พอนะมันจะถ่าย
ขึ้นไปเนาะผมมาหอดเลยอันนั้นร่องเบิ่ง
อยู่นี่บ่มื้อน่ะมันโทรศัพท์ตกอยู่นี่บ่
เออ นี่แหละคอยชิบออกไปหันเด็ดขาด
บ่เห็นเลยเนาะ
ก็อยากมันอยู่เบื้องตัวนี้
มีแต่
ไปสิไปย่อเบิ้งสิ
พญานาคเว้ากันอยู่ เก็บโทรศัพท์เก็บโทรศัพท์เราอะ
เอาป้าไอ้รุ่นซ่านี่จะไปสิความลงเลย
เอายินพนันพญานาคโซกันบ่เก็บโทรศัพท์
มันบ่ความหนา
โอ้บ่หางมหมดมาฮอดไทยปานนี้เนาะ
อันนี้สัตว์ตรงนี้คุณแล้วล่างแค่ตรงนี้เนาะ
มันบ่ไปดอกเอมันฆ่าในกี่ต้ม
เออ
อันนี้ลูก
นอนนี่สองมื้อน่ะ
เออ
ฮะ
นั่นนี่นะ
มาว่า
เออ
ดึงมาหน่อย
คือเคยนอนอยู่
อู้
มาเรากับนัก
ที่บ่
เออลึกขึ้น
ดึงให้แห้งให้แห้ง
มันมีหยังเหรออยู่นี่นี่
เออนี่แหละดึงตกแต่ลึกขึ้นมาเลย
โอ้ มันมีระบบของมันเนาะ
เออระบบอินเตอร์
เออคักเว้ยจะไปหัวจ่า
เอาจิ้มปานคอยกูลงไปเอาอยู่ทางหลุมกู
โอ้โห
โอ้ยกำลังกำลัง
โอ้กำลังเคยมาดึงจิ๊บนี่ไดบ่เคยจะเถื่ออยู่บ้านเขาบ่มีหรอก
นี่เนาะ
ครั้งแรกในชีวิตบ่
เออ
โอ้
เด้บางทีเอพาเห็นเราก็เป็นเหมือนกันนะนี่
แน่นอนเนาะเออ
โอ้คักเว้ย
ยังคือสั่นไปเลยสุดวันนี้หาเงิน้
โอ ปลาลายขนาดนี้นี่นักคึกๆอยู่
ยังยัง มัน ไม่เขาไม่เขา
ไม่บ่
โอ้ยซ้ำสุด
ไหน
เอ้ย
ครับ
ป้าป้าป้าให้มันเอ
ฮะ ป้าเอามาดิ
เออป้ามันหนึ่งผู้เดียวมัน
โอ้
โอ้ยคิดว่านักยัง
โอ้ยปคอใหญ่เขา
โอ้ไม่
คักเนาะได้อีบ่ปลาก็บ่เห็นเว้ย
ไหนดูผู้อู้
ไปช่วยเว้ย
โอ้ปลารดก็มี
โอ้ปลาลัดออกแล้วฮะโอ้จับปลาลัดโอ้ยโอ้เสียดายเด้อได้แล้ว
โอ้คนบ่เคยไล่ปลานี่เนาะปลาตัวเดียวก็สิได้
เสียดายแล้ว
ใช้กระสอบมัน
นี่ใส่กระสอบเอ้า
โอ้คักเว้ยมือไม้ก็แล้วนี่แก้บ่นี่คัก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 ถ่ายไว้หลายๆเด้อ
ตายไว้ลายๆมึงสิดอบเอา
มันจะไปเบิ่งมันเลย
มันสิดอบเอา
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งตัวเองเลย
ชอบแห้งได้
ยกเท่านึงแล้วบ่นี่
เออ
เพิ่งก็เคยว่าบ้านมึงมีบ่เด่น
ฮะ
บ้านมึงมีบ่เด่น
เขาเอินตอนเอินลีบ้านกู
บ่แล้วตอรีต่างหากอันนี้จิ๊บเฮ้ย
ไปย่ามตอน
ต่ออีกแบบนึง
หากบ่มีจิบแบบนี้บ้านกู
บ้านกูก็มีกันต่อ
เขาใส่ตอนเลย
เอาไม้ออกกันสิอู้ปลาโลดเนาะ
โอ้มีแต่ปลาดุก
ปลาโลดลงนะเอ๋ยอู้หูสี่เลย
จับนะจับจับมาเอาเจ้าใหม่เอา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 พอพอพอ
อู้ตายตายตาย
นี่เอาเอาเอามา นี่
ปลาคอมันกำลังใหญ่เนาะ
อืมบักแค่นอนเมื่อเด้อเอววะ
แม่น
มันกินกุ้งแล้วมันจะกินคำบอกกุ้งเอาเด้อ
มันเข้าได้จังได๋วะตัวนี้วะทิมเลยตูมลงผู้
กินบ่นะ โอ้เอาไปเห็ดรักหัวมันก็ได้เด้นี่
โอ้มันบ่มีซ้ำใหญ่เนาะ
เอาเลยบ่
ขี้เหงื่อหลายๆเดี๋ยวมาเบิ่งกันมาสิได้ได้ซ้ำใดเนาะย่อบาทหนึ่ง
มาลงมาลงมาโอ้ลายเด้อเดี๋ยวโอ้โหตัวใหญ่เว้ยคักอะไรเฮ้ย
แม่นบ่ เฮ้
อย่าให้ตื่นเต้นดิบอกพึ่งโอ้ยอะไร
คักเว้ย
โอ้
โอ
หักพี่น้อง้
โตไป
โอ้ ย
เอียนเอียน
ย
เอียนเอียน
กูรอ
กูจะตื่นกูคิดงู
กูเอางูกูก็บ่กล้าจับ
ไปไปทองกี่ลุง
โอ้หักเว้ย
แปไปถอกกี่ลุง
อันนี้มองฟ้าย่างฮะ
เออเอาไม้ออกก่อนบัดนึงหักอะไรเว้ย
มันยาน
ไปสิจับ
ยานเอียนมามาถอกกี่ลุง
โอ้หักอะไรเนาะอยู่นี่เนาะ
นี่ได้มานอนกับเอมึงนะ
มันเป็นบ่นอนบ่นี่
นอนคืนหนึ่งวะ
อืม
ประสาทมากวะ
อืมสาดว่าผูกอู่เลย
โอ้โหคนละแจ้
อืมอ๋อได้ได้เนาะเฮ้ยบาทหนึ่ง
ที่เหงื่อตกว่า
เรื่องจักบาทเลยเออันนี้ไหนป้าเนาะบ่แต่เช้าเลย
สิทอกเลยทุกคนปอ
อู้ตายตายสีสี
สี่
โอ้ย
โอ้
โอ้ปลา
ป
ย
ดุกลูกของพ่อพ่อปลาดุกอ่ะ
อปะขอเว้ย
โอ้ขักอะไรพี่น้องไปตื่นเต้นนำเด้เดี๋ยวนี้
เบิ่งแม่นี่
คักคักคักเว้ยบ่เคยเห็นอันนี้จักเถื่อเด้นี่
ปลาดุกปลาขอ
ป้าอีหยังวะนี่ป้า
เดือกเดือกขี้เหงื่อออกดิ
ปลาสะก้าง
ป้ายัง ฮะ
ปลาสกลาง
อันนี้ไหน
อืม
มันจับขี้เหงื่อออกว่างั้นมันปลาอะไรกันไหน
เนาะ
นี่นี่ซีซีปลาเค็งนี่
เฮ้ย
เออจับอันนี้มันขึ้นที่นี่จับผาย่าง
เออพี่เหนียวก่อน
เอาขี้เหงื่อออกเนาะ
โอ้ปลาดุกนี่
ถ้าเบิ่งเนาะปลาดุกปลาคอว่าสิได้หลายสำไรพี่น้อง
อันนี้เว้ย เมื่อยไม่เท่าเว้ย
บ่มีติงูเฮ้ย
นี่วะ
ปลามันมันยามแต่เช้านี่บ่หรือว่าหากะยาม
ดึงจักเถื่อนี่เอ
ดึงหลายเทื่อแล้ว
แห้งถือไว้กูนี่
ก็ถูก
สามสิบนาทียามเท่าหนึ่ง
อันนี้ไหน
เออ
ช่วงฝนตกนี่
เจ้าเฮ็ดเองบ่จิบนี่
คันฝนตกนี่เผาเบิดมื้อแม่นบ่นี่
บักเอดุเนาะบักเอเนาะ
ฝนตกมันมาถือ
บ่แล้วคันคือฝนตกคือจังซี่นะต้อง
เฮ็ด
กระเพรา
เผาเบิดมื้อ
จิบเฮ็ดหยังเฮ้ย
ยามคือมันแหละยามเลยแหละ
โอ้ว่ามันซื่นจักก็ได้บ่จักมือฝนตกอะเนาะ
เฮ็ดจิบ
หือ
โผู้พี่น้องทั้งหลุมปลาดุกปลาขอเห็นบ่นี่ปลาดุกนี่เห็นบ่นี่
อืม
โอ้อันนี้ก็ปลาดุกนี่เออปลากดก็มีเฮ้ย
คักคักคักเว้ย ม่วนดอกนี่อุ้ยเสียดายกูพอกินกบมาก่อนเว้ยเนาะ
โอ้ก็บ่เผาปิ้ง ใจหิวจะปิ้ง
ปอตอปลารดนี่เฮ็ดตากแห้งคักแล้วนี่ของเจ้าบ่ถือบ่ดอนปลารด
บ่เขาบ่ได้ใส่นะ
ปีนี้บ่ได้ใส่
แต่อีพ่อใส่
อืม
โอ้บ่หลุด
บ่
ได้หลายเด้อเด้อนี่เพิ่นเอาบ่หลายนี่
หลายเติบแล้วเว้ย
เขาจะบ่เอาเนาะปลารถมาสิออกกินเขาบ่เอาก็อยากเขาเนาะ
อืม
เขาเคยได้หลายเขาบ่
ปลารดมันแบบ เขาบ่อยากเฮ็ดหยังคันได้น้อยก็มันกินพอดีกระเทินอุและพอกูคันปลารดอุปลารด
และ มันหอนยามมันเลยเด้หอนยามปลาลงมา
อืมส่ำนี้ยังติผลถ่ายผู้แฮ่งคักแต่ว่า
เดือนสิบ
ช่วงนี้เริ่มแล้วนี่
อืม เริ่มแล้ว
เป็นเก้าเดือนสิบนี่ปลาลงตะลงลีเขาว่า
ปลาพี่ทางนี้พี่น้อง
อืม
ปลาเอียนเลยนี่
อืม
นี่เลย
เอียนสบ่ได้ช่องโต้ได้กี่นี่เสียดายเนาะเขาเอิ้นปลาไหลเอ้ย
อืมสี
เออเออเออตกใจดิบ่ย่านบ่ได้นะไปเนี่ย
ปลาหยังเกาะ คนไทยเอิ้นหั้นน่ะ
ปลาไหล
ปลาไหลเนาะ
อืมป้าบาทหนึ่งไล่หลายโลเต๋อแล้วนี่ไล่เป็นโลสองโลแล้ว
โอ้กูแล้วสองสามโลกูแล้วเขาว่า
ลายเลยพี่น้องเอ้ย
ไปใส่เวทไหลเจ้านี่โถ่เอ้ย
เนาะ
โอ้ยผู้ดังปึง
แม่น้องกันมาขนาดนั้นนี่
คันใส่เบ็ดได้ส่ำนี้ มานี่โอ้ยไผก็อยากไปใส่แหล้ว ใส่เบ็ดเป็นหยังต้องตื่นตื่นเต้นเนาะเราได้ทั้งทั้งที่เราได้ห้าหกโต
มันแบบมันคนละฟิวอะนะ
เออ
เนาะ
อืม
มาใส่อันนี้เพิ่นว่าตื่นเต้นอยู่จนว่าโอ้โหแล้วก็
ไล่น้อยเดียวสิบกว่าตัวก็ว่าบ่ไหลเลย
เออ
นี่
เพราะว่าของใหญ่ว่าง่ายซะ
อืม
เราลงทุนมาใหญ่เบ็ดนี่มันเป็นลาง
อาศัยเอาทีละโตหมอน่ะหมอนี่อาศัยเอาหลายโต
โอ้งามบ่ได้ป่ายเนาะบ่เคยเห็นเลย
ปลาเวียนพระคือปลาปลาเวียนพระ
ใช่ก็มี
ปลาหยังเกาะ
ปลาเวียนพระ
ปลาเบี้ยน
อืม
นี่ปลาเตาคือบ่ได้หลายเติบเลยนี่
นี่พี่น้องมาเบิ่งบัดนี้มีแต่ปลากับปลาบัดนี้เหนียวออกหมดแล้ว
โอ้ โอ้
ดูดิ
ปลาได้นี่
โอ้
ขนาด
นี่
ทำสิกินเขาเราเลยกินนี่
คันว่าเรื่องกินก็ส่ำสิกินแล้วแหละ
ก็แหละคิดห้อง
ใส่นี่บ่บัดนี้
พอยังเก้านาทีแล้ว ว่างโฆษณาก็ได้เลย
เออพอแล้ววะ
คักอะไรพี่น้องเห็นบ่
เป็นตานี่คือเอามาเทใส่กันเนาะพี่น้อง ประมาณยามประมาณสองบาทเนี่ยไอ้แบบนี้โอ้ถือว่ามาในดีพี่น้องเลย
คันมันมือมันสิบ่ได้บ่เป็นกระโทเป็น
อืม เอาข้าฉันวิกาสิขายไหลเป็นสิบล้านหัวขายปลา
ที่กายนี่ฮะเด้อ
อืม
ป่า
เป็นคลิปกระอันนี้แหละ
ขายป้ายเลย
มาเอ เออ
พี่ไก่เนี่ย
เออ
ป้า
กับไล่ลุๆอันตอนนั้นมาตอนนี้เออก็ยังบ่ทันฮอดยาม
สบายดีเด้อพี่น้อง
อืม
บ่แล้วมันสิได้อีกดู
บางทีมันยาม แต่แต่ก็คือว่าเอาได้อยู่บนเมืองบนคืนเนาะ
อืม
มันก็
ไม่ทราบ
จะสิว่าเท่าไรโล
ไล่กูนี้มือเช้าเดี๋ยวเอามืออะ
ทำสิขาย
มึงเห็นแม่เจ้าอะไรอยู่ไปมึงยางมาเด้อเอถ่ายด้วยเอ
ถ่ายน้ำอยู่เนาะ
โอ้แล้วอยู่ว่าตอนเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนึงพอพอซื้อเกลือมาเนี่ยทงหนึ่งเลยสิ
พอแล้ว
ซื้อมาแล้วนะ
สิอุโอบยังกระเดียกกระโด
พอแล้ว
โอ้ตายเผา
ตอนเซียนเผาป่าก็คักเนาะนั่งในตอนในจิ๊บเอารอข้าวหั่นให้มันเอามา
อืม
เอายังเกลือน้ำนี่มันไหลมาแต่ทางใดว่าไหลกี่เอาอยู่
คุณนะไป
ไหลมาแต่ผู้บ่
เออ
แต่ผู้พงสารผู้คุณออกมาผู้เลย
พูด
คำปอกคำแปลงพู
เออตั้งแต่ลงมา
เอ้าถึงโทษเออหวยตัวนี้มันแบบ
อันนี้ไหน
ห่วยซอกแซก
มันหวยไกลบุก่อนมันจะมีปลาหลายฮะ
มันไหลลงน้ำเซ่บ่นี่
เออ
โอ
อยู่ห้น้าไอ้มันก็ไล่มาผีเบิดลงผีเบิด
โอ้
เขตนี้แบบบ้านนั้นไหนลังกว่าหมู่นะ
อืม
บ่เรื่องปลา
ปูปลานานามาฮึดให้ยากดอกพี่น้องเอ้ย
วันนี้ มันยากมันเนาะ
ปลาคออบโคน
เออคันใดอัน
ไหลฟอยเนาะ
คอยแห่งคัก
ฟอยสูบมาบ่
คันนั้นนะเขาเอาซูหมาขนาดว่าตัวพลอยอะ
จากแล้วตามคำสีเพิ่น
บ่เคยกันเว้ย
เคยใส่แต่บ่วงนี่สิ
เขาบอกเรื่องเสียเรือมันนะนะบอกเสียเรือมันนาบอกนาแล้วมันเป็นอะ
ก็ใส่แต่เจเรือม น่าจะน่าจะได้คือกันแหละ
มันนาแล้วมันเป็นยังไงสูบบ่ทัน
อืม
เออ มันสูบบุทานมันฮ้อนเด้มันฮ้อนแซ่
มันเปื่อยไว้โพดเนาะอ๋อมีหลายตัวอยู่สิปิงเนี่ย
ซีมึงก็เฮ็ดคลิปเดียวติเขาสิมาสอนสูบยาบ้าอยู่อย่าแต่คนรุ่นใหม่บ่เป็นเด้
อันนี้กำลังสิเก็บเมื่อเนาะเก็บเมื่อขายน้ำได้พี่น้องเอ้ยยามคือน้ำมาน้ำกับไปขายน้ำเนาะเพราะว่าครั้งใหม่เฮิงร้ายมันสิตายหั้นนะมันสิราคามันสิตก มันยังเป็นนั่นแค่แน่
ขอน้ำ
โอ้เพิ่นหามมาเนาะปลา
โอ้ คือหาบมาเนาะ
อืมเอ๊ะบางอย่างนี่ยามขึ้นมาอะไรปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้
ย่า ย่าเมื่อกี้นี่ถึกแหละ
ยามเมื่อกี้นี่โอ้ยามมาใหม่เลยนี่ปลาดุก
ผู้ชายก็ยังเสียลง
ยามรอบใหม่ได้เนาะ
เรืองเฮ้ย อืม
ถ่ายหู
เฮ้ยเฮ้ยปลาเถอะ
ถ่ายรูปไปนะ
พี่น้อง
รอๆเด้อ